สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มานำเสนอเมนูแกงขนุนนะคะ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขนุนเข้าใส่หม้อนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำพริกนะคะ ก็ใส่กระเทียม ตะไคร้นะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ หลังจากตำละเอียดแล้วเราก็มาใส่
พริก รสดี
พริกขั่วนะคะเพราะว่าพริกขั่วเนี่ยจะทำให้
อุ้ย 4
หอม จะมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ของมันนะคะ
6 7 7 เม็ดพอ ถ้าเรามีคนแก่
ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะ
เราใส่แค่ 7 เม็ดนะคะ
ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ
แต่พริกขั่วเด้อ
สำหรับบ้านเราไม่เน้นเผ็ดนะคะ เพราะทางบ้านเรามีคนแก่ด้วยเราก็จะตำรสชาติไม่เผ็ดมากนะคะ แล้วก็ตำให้ละเอียดต่อไปก็ใส่เกลือนะคะ
ใส่ผง ใส่เกลือ
อันนี้อะไรเอ่ย ใส่เกลือใส่ผงชูรสนะคะ ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ ตำให้ละเอียด นี่ก็ใส่กะปินะคะ กะปิลงไป ตำต่อค่ะเครื่องที่ใส่ก็มีกระเทียม ตะไคร้ กะปินะคะ เกลือ รสดีนะคะ พริกขั่วค่ะ
อุ้ยลืม ไหม้แล้ว
เราก็จะมีตะไคร้และข่านะคะเผา
ขาฉัน
นี่เราเผาแก๊สนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะทุบๆ
ขาไหม
ใส่หม้อนะคะ เพื่อเพิ่ม ความหอมรสชาติของเอกลักษณ์นะคะ ของแกงขนุนนะ หลังจากเผาแล้วเราก็จะมาทุบๆๆใส่
ใส่ข่า
หม้อไปนะคะ
ใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่ข่า ขาไหม
เราก็จะตั้งหม้อให้น้ำเดือดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ ขนุนสุกนะคะ
เปื้อนหมดแล้ว เราก็ใส่หมูลงไป
นี่ก็ เอาหมูลงใส่นะคะ ใส่หมู ตอนที่น้ำเดือดจัดๆเนี่ยเพื่อจะ ลดของความกลิ่นคาว ก็คนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ปิดหม้อให้เดือดจนกว่าหมูและขนุนจะสุกนะคะ
ปลาหม้อ
เครื่องแกงเราก็ใส่ไปแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาเตรียม ผักกันนะคะ นี่ใส่รู้สึกว่าใส่ปลาแห้งด้วยนะคะ ใส่ปลาแห้งนี่จะทำให้แกงหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะนี่เพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ บ้านอื่นอาจจะ ใส่หรือไม่ใส่ไม่รู้นะคะ แต่เราทำกับข้าวพวกแกงเนี่ยเราจะใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนะคะ รสชาติก็จะอร่อยนะคะ เพิ่มขึ้นมา นี่เราก็มาเตรียมผักแคนะคะ หรือทาง ที่บ้านก็จะเรียกว่าผักปูนกนะคะ กลิ่นของมันก็เหมือนเดิมค่ะ จะมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์ เฉพาะตัวของแต่ละผักนะคะ จะไม่ใส่ตอนก่อนนะคะ ใส่ตอนกลางๆท้ายๆหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวผักจะเละค่ะ ก็หั่นก็จะมี ผักแคนะคะ หรือผักปูนก แล้วก็มีต้นหอมผักชีอะไรพวกนี้ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดนะคะ ใส่ตอนที่ จะปิดหม้อแล้วนะคะ สำหรับใบมะกรูด อันนี้ก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็หั่นรอไปเลยค่ะ ระหว่างหม้อเดือดนะคะ ก็มาเช็ค กันอีกทีนึงว่าใกล้สุกหรือยังนะคะ <coughs> คลิปนี้เราก็มาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะคะ ระหว่างทำเพราะเราต้องมาตัดต่ออีกทีนะคะ บางทีมันก็ยาวเกินนะ เพื่อนจะรำคาญนะคะ มันจะ ไม่ได้ใจความเนาะ น้ำแห้งเราก็เติมไปเรื่อยๆนะคะ เติม เพื่อ ระหว่างบางทีรสอาจจะเค็มไปเผ็ดไปเราก็เติมน้ำนะคะ นี่คือหน้าตาของ แกงขนุนนะคะ ใส่ กระดูกหมูเนื้อหมูแล้วก็ใส่ปลาแห้งลงไปนะคะ เสร็จแล้วยั่วๆกำลังร้อนๆเลย ขอบคุณที่รับชมติดตามผลงานจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ